พูดถึงตานีทุกคนว่าจะขายได้เหรอเป็นกล้วยผีอะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> ใช่ใช่
เราก็บอกว่าเราไม่ได้เปลี่ยนความเชื่อเปลี่ยนยากมากความเชื่อเพราะฉะนั้นเราแค่ไปทำให้เขาเข้าใจว่าถ้าคุณจะปลูกผีแล้วมันได้เงินคุณกลัว
นั่นสิ
ไม่มีเงินกินหรือว่าคุณจะกลัวผี
สวัสดีครับ BTimes กับผมบัญชา ชุมชัยเวทย์นะครับมาดูนี่นี่กระเป๋าใบนี้นี่นะครับหนังหรือเปล่าหนังเทียมหรือเปล่าทำจากอะไรหรือเปล่าผมจะบอกให้เลยครับว่าทำจากตานีกล้วยตานีที่เป็นกล้วยที่บรรดาปู่ย่าตายายเคยบอกว่าใช้แค่เฉพาะพิธีกรรมแต่ตอนนี้มันกำลังกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ตัวใหม่ที่ทำให้เกิดเป็นธุรกิจแบบ BCG โมเดลชายคนนี้จะคุยกับผมคุณกอล์ฟนั่นเองนะครับสวัสดีครับคุณกอล์ฟครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเรียกไม่ถูกจริงนะฮะจะบอกเครื่องหนังก็ไม่ใช่แล้วล่ะ
ฮะ ครับผม
นะครับ
ในส่วนอันนี้ถ้าจะเรียกกันก็คือผมตั้งนิยามว่าหนังไม่เบียดเบียนครับจริงๆแล้วหนังอันนี้เราเราเราตั้งโจทย์เอาไว้ว่าจริงๆแล้วเราจะรักธรรมชาติหรือสิ่งที่เราจะรักษาเอาไว้ที่เป็นอยู่ในท้องถิ่นในเรื่องของพิธีกรรม
อ่ะ อ๋อ
ซึ่งซึ่งดั้งเดิมก่อนที่จะเกิดตรงนี้ผมคือสกุลใบสี
ครับ อืม
สกุลแทงหยวก
อื
ซึ่งล้วนแล้วทำจากต้นกล้วยตานี
ม อ๋อ
และในยุคนี้ต้องบอกว่าสวนกล้วยตานีเนี่ยถูกทิ้งรกร้าง
ครับ
ทิ้งว่างเปล่าไร้ค่าไร้ประโยชน์และสุดท้ายตีค่ากล้วยนี้คือกล้วยผี
อืม อ๋อ โอ้โห
เราก็เลยเกิดในมุมหนึ่งที่เราจะทำยังไงให้กล้วยที่มันไร้ค่าไร้ประโยชน์ที่ทุกคนตีค่าว่ากล้วยผีเนี่ยครับมันมีประโยชน์และมีมูลค่าขึ้นเราก็เอาองค์ความรู้ที่เราได้ศึกษาหาประสบการณ์ผมจบเทคโนโลยีเคมีสิ่งทอด้วย
อ่าฮะ ครับ อืม โอ้โห
เพราะฉะนั้น ดี เอ็น เอ ระหว่างสิ่งที่ผมไปศึกษามาคือเคมีสิ่งทอกับที่ความเป็นรากเหง้าผสมผสานกลายเป็นตานี
ครับ อืมอืม
แล้วก็เกิดเป็นนวัตกรรมชื่อว่านวัตกรรมราชินีกล้วยแล้วก็มีนวัตกรรมที่เป็นสารเคลือบของเขาที่ผมเรียกว่าแว็ก
อ่าฮะ แว็ก
ที่มันมีน้ำยางกล้วย
อืม
น้ำแว็กมะพร้าวหรืออะไรต่างๆในธรรมชาติแล้วมาเป็นส่วนผสมในการทดลองเทสออกมาเป็นตัวอัดรีดด้วยความร้อน
อืม เหรอ
ใช่ครับ
โหนี่ยิ่งกว่านักวิทยาศาสตร์อีกครับเนี่ย
ผมบอกว่าเป็นภูมิปัญญา
ภูมิปัญญา <laughs> คือเป็นเรื่องของแบบดั้งเดิมควบคู่กับสมัยใหม่
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
และออกมากลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้ที่เห็นนี้อยู่
ใช่ครับคำว่าภูมิปัญญามันที่ผมบอกแจ้งไว้ที่ว่าสองชอนั่นแหละครับ
ครับ
ภูมิปัญญาคือความเชี่ยวชาญของคนคนนั้นหรือปราชญ์คนนั้น
อืม
ที่เขารักษาแล้วก็ทนุถนอมแล้วส่งต่ออันนั้นคือภูมิปัญญาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจักสานการแทงหยวกการทำใบสีการทำอาหารนั่นคือภูมิปัญญาทั้งหมดแต่เราจะหยิบยกอะไรขึ้นมาทำเนี่ย
อืม ฮะ อืม ครับ ฮะ
เราควรคำนึงถึงศักยภาพไหมครับ
โอ
ที่
้
อยู่ดีเราจะทำกระเป๋าแต่ท้องถิ่นภูมิปัญญาเราไม่มีการทำกระเป๋าเราต้องไปจ้างหรือยืมจมูกคนอื่นหายใจความยั่งยืนก็ไม่เกิดมันถึงไม่สำเร็จนี่ครับเพราะเป็นการเอาวัตถุดิบที่อื่นนำเข้าแล้วก็ไปจ้าง
ฮะ โอ้ โอ้ ฮะ
ช่างที่อื่นที่ไม่ใช่คนในชุมชน
เออ อ๋อ
คำว่าภูมิปัญญามันอยู่ในละแวกนั้นๆ
อืม
หรือ eco eco ecology อ่ะ
อ่า ecosystem เรียก ecology อ่า
อ่าผมผมเรียกประมาณนั้นคือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราอะครับพยายามดึงให้คุณสมบัติของ
ครับ
innovator หรือนวัตกรนั่นแหละครับ
อ๋ออ่าเข้าใจอ่า
คือคนที่เป็นนวัตกรได้จะต้องเห็น
อืม
pain point ให้ได้ก่อนว่าปัญหาตรงนั้นคืออะไร
อ่าฮะ ครับ
ศักยภาพคืออะไร
ครับ
ถ้าเรารู้ทั้งปัญหาและศักยภาพเราจะเติมเต็มหรือแก้ปัญหาเหล่านั้นไม่ได้เลยเหรอ
อ่าฮะ อ๋ออืม
เพราะฉะนั้นนี่แหละครับสำคัญที่สุดทุกคนจะสร้างแต่นวัตกรรม
อืม อืม ครับ
แต่หารู้ไหมทำไมถึงไม่สร้างนวัตกร นวัตกรจะได้นวัตกรรมหลายๆ นวัตกรรม แต
อืม่
ส่วนใหญ่ทุกคนจะไปขับเคลื่อนเอานวัตกรรมไปทำจบหนึ่งอัน
เออ อ่า
มันไม่ตอบโจทย์ไงครับ
อ๋อ
แต่ถ้าเราสร้างนวัตกรในพื้นที่เขารู้
อ่าอ่า
pain point ของเขา เขารู้ปัญหาของเขา เขารู้ศักยภาพของเขา
ครับ อ่าฮะ
ว่าภูมิปัญญาเขา
อืม
คืออะไร ตัวตนเขาคืออะไร
ครับ อืม
แล้วเขาควรจะหยิบยกอะไร
อืม
มาทำให้มันยั่งยืนแล้วไปต่อได้
ครับ
นั่นคือ innovator นวัตกรครับ
เพราะฉะนั้น คุณก๊อฟก็เป็นหนึ่งในนวัตกร
ผมพยายามให้ตัวเองเป็นฮะ
แน่นอนครับถ้าถามตรงๆคุณก๊อฟเป็นนักออกแบบด้วยหรือเปล่า
ด้วยครับ ออกออกแบบจากข้างในฮะแต่ไม่มี
<laughs> จากข้างใน
pattern ใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าคอนเซปต์ของตานีเราอยากจะทำยังไงให้ความเชื่อไทยทันสมัยทุกกาลเวลา
อืม อืม ครับ โอ้โห
ผมก็ไปหยิบในแต่ละมุมที่มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทย
โอ้
พูดง่ายๆเราตานีเราอยากจะขับเคลื่อนความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้ไทยได้ให้คนต่างหรือคนข้างนอกเนี่ยได้รู้จักความเป็นไทยให้มากที่สุดผ่านตานีนั่นเองครับห้า
ครับ ครับ
เอฟ เราอยู่ในระบบของแฟชั่น จะบอกว่า
อืม
เป็นเกษตรแฟชั่นก็ได้นะครับ ไอสิ่งที่เป็นคำออกมาอะไรพวกนี้ครับ
<laughs> อ่าฮะ ครับ
มันเป็นสิ่งที่ผมกำลังจะขับเคลื่อนอะไรบางอย่างให้ทุกคนเขารับรู้ อย่างเกษตรไทยทุกคนก็รุ่นผมก็ไม่มีใครอยากจะทำนะครับ
ไม่มีใครทำแล้ว <laughs> จริงจริง
ถูกไหมครับแต่ถ้าเรานิยามคำว่าเกษตรแฟชั่นเข้าไปอ่ะ
อ่าอ่า
ทุกคนก็จะรู้สึกว่าเออมันก็สามารถไปได้หลายทางหลายมิติเหมือนกันอะไรเงี้ยครับมันก็ไปช่วยทำให้คนรุ่นใหม่ก็รักเกษตรขึ้นมาได้มันไม่ได้เหนื่อยอย่างที่
อืม ครับอืม เออ โอ้
ที่คิดครับครับผม
อุ้ยอย่างนี้มีสวนกล้วยตานีเยอะไหมครับเนี่ย
เยอะครับ ตอนนี้ก็กระจายไปในส่วนของตัวของชุมชนในพื้นที่
ครับ
ก็เดินทางกำลังจะไปที่ร้อยไร่
ร้อยไร่แล้ว
ซึ่งในร้อยไร่เนี่ยเป็นในเรื่องของโครงการเรื่องกล้วยๆช่วยชุมชน เพื่อกระจายต้นกล้วยที่เป็นแปลงแม่ของตานีนะครับให้กับชุมชนที่ผมบอกว่าเป็นพื้นที่รกร้างพื้นที่ว่างเปล่าเอากล้วยตานีไปปลูกแล้วก็เรารับซื้อกลับมา
ครับ อ๋อรกร้างเออ เออ
เพราะฉะนั้นหนึ่ง
อ๋อ
หนึ่ง หนึ่งครอบครัวครับผมให้ปลูกเฉลี่ยหนึ่งไร่
อ่ะ ครับ
หนึ่งไร่ปลูกได้สองร้อยห้าสิบต้น
สองร้อยห้าสิบต้น
เรารับซื้อต้นละห้าสิบบาท เท่ากับรายได้ที่ต่อครอบครัวเฉลี่ยเนี่ยหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย
อ่าฮะ
บาทต่อครอบครัวอย่างน้ำยางกล้วยลิตรละแปดร้อยอย่างเงี้ยครับ
อ่า โอ้โห ดีกว่ายางพาราอีก
ใช่ครับ แล้วใบกล้วย
ฮะ
ขายสดเนี่ยใบสามสิบถึงห้าสิบบาท
ครับ เอาไปทำอะไรใบกล้วยฮะ
ต่อกิโลก็เอาไปทำบรรจุภัณฑ์หรือเอาไปทำงานที่เป็นเครื่องสักการะใบตองต่างๆครับผม
อ่า อ่าฮะ ครับอืม
งานประดิษฐ์ฝีมืออะไรเงี้ยครับ
โอ้ นี่คือต้นน้ำที่เราดูแล
ใช่ครับผม
นะครับพอเรารับซื้อเสร็จมาปั๊บก็เข้าสู่เรื่องของ
กระบวนการแปรรูปกลางน้ำครับ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มต้นจากการแปรรูปตัววัตถุดิบนี้ก่อน
อ่ะ ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ่ะที่เราเห็นนะครับนี่คือแผ่นหนังที่เกิดขึ้นจาก
ต้นกล้วย
ต้นกล้วย
ใช่ครับ
โอ้คือจับก็ให้ความรู้สึกนะฮะ
ใช่ครับ
มันเหมือนเหมือนกับกับใบกล้วยอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยฮะแต่ว่ามันถูกเคลือบด้วย
มันจะมีแว็กตัวของน้ำยางของเขาเองนี่แหละครับ
แว็ก
น้ำยางเพราะว่าตัวตัวที่เป็นแว็กเนี่ยในธรรมชาติมันก็จะมีน้ำมันมะพร้าว
อ๋อ ครับ ใช่โอ
แต่ว่าเราจะทำยังไงให้เขายึดติดยึดเหนี่ยวก็ยางพาราที่สำคัญที่เห็นอันนี้ครับ
้ อือฮึ
ต้องบอกว่าเราก็ศึกษาลงลึกเข้าไปอีกว่า
อ่าฮะ
ใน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 ทฤษฎีหรือความเป็นกล้วยตานีหรือพฤติกรรมของเขาอะครับ
ครับ
ไทยมีสาม season
อ่า
ซึ่งเฉดสีของแต่ละ season จะไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันอีก
สีหนาวได้ขาวสีหน้าฝนได้ดำแล้วก็หน้าแล้งได้
ครับ อือฮึ
colorful ได้สีม่วงสีแดงสีอะไรที่เห็นอันนี้ขึ้นมา
โอ้โห
เพราะพฤติกรรมของเขาโจทย์ของเขามัน้คือเรื่องของปัจจัยสำคัญเลยคืออุณหภูมิความชื้นและเวลา
โอ สามอย่าง
สามอย่างนี้มันทำให้เกิดสี
ครับ
และสุดท้ายแล้วอีกแปรอีกตัวแปรหนึ่งที่สำคัญก็คือต้นน้ำครับ
อือฮึ ต้นน้ำคือ
การปลูก
การปลูกกล้วยตานี
ปลูกยังไงให้ได้สีด้วย
โอ้โหถึงขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ เพราะว่าในส่วนของพื้นที่ส่วนใหญ่นะปัจจุบันคือเคมี
เอ อ อือฮึ ครับ
แต่เมื่อไหร่ที่ปลูกกล้วยตานีในพื้นที่ที่เป็นเคมีจะไม่มีสีไม่มีลวดลาย
นี่คือธรรมชาติจริงนะที่ผมกำลังจับอยู่เนี่ย
ธรรมชาติใช่ครับ
อื
ก็คอนเซ็ปต์ของตานีอยู่แล้วก็คือสร้างสรรค์จากธรรมชาติผลิตจากฝีมือชุมชนครับซึ่งกระบวนการผลิตจะมีอยู่สอง
ม ครับ
สองกระบวนการแปรรูปแผ่นหนัง
ครับคืออะไรฮะ อืม
ที่เป็นเอกลักษณ์ของตานีเลยคือหนังของเราเองผลิตเอง
ครับ อ่า อ่าฮะ
นะครับ แล้วก็อีกกระบวนการแปรรูปก็คือเรื่องของการ garment ครับ
กาเมน
ใช่ garment ก็คือการขึ้นแบบตัดแบบคอลเลกชันต่างๆที่ออกมาเป็นแฟชั่นกระเป๋าครับ
อ๋อครับนี่คือกลางน้ำ
ใช่ครับกลางน้ำ
อ่าแล้วทีนี้พอมันไปถึงปลายน้ำนะครับ
ปลายน้ำก็จะเป็นในส่วนของการที่เราอ่าเป็นภาคการตลาด ผมนับว่าปลายน้ำของเราคือภาคการตลาด
อืม
เพราะหนักหน่วงเหมือนกัน
อืม
เพราะว่ากว่าจะเปลี่ยนจากกล้วยผีเป็นราชินีกล้วยให้คนเข้าใจได้
นั่นสิ
เพราะพูดถึงตานีทุกคนว่าจะขายได้เหรอเป็นกล้วยผีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮะ <laughs> ใช่ใช่
เราก็บอกว่าเราไม่ได้เปลี่ยนความเชื่อ เปลี่ยนยากมากความเชื่อ เพราะฉะนั้นเราแค่ไปทำให้เขาเข้าใจว่า
นั่นสิ อืม
ถ้าคุณจะปลูกผีแล้วมันได้เงิน คุณกลัวไม่มีเงินกินหรือว่าคุณจะกลัวผี
อ๋อ
เพราะฉะนั้นชุมชนก็เลยเข้าใจว่าจริงๆแล้วมันเป็นแค่กุศโลบายครับ
อืม
เมื่อก่อนทุกบ้านปลูกกล้วยรับประทานกินได้
อ่า
ไม่ว่าน้ำว้ากล้วยหอมกล้วยอะไรในบ้านไว้ทั้งหมดเพื่อไว้รับประทานถูกไหมครับแต่เมื่อไหร่ที่เอาตานีไปปลูกร่วมด้วยกับกล้วยที่กินได้
อืม ครับ อ่าฮะ อ่า
จะเกิดการกลายพันธุ์ กล้วยเหล่านั้นจะมีเม็ดทันที เพราะกล้วยตานีมีเม็ดหนึ่งลูกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเม็ด
อ๋อ เหรอ
เกิดการกลายพันธุ์ บรรพบุรุษของเราก็จะบอกว่าเหมือนหากุศโลบายมาว่าอย่าเอากล้วยตานีมาปลูกในบ้านนะ เพราะเป็นกล้วยผี
แต่ละใบเนี่ยเป็นกระเป๋าที่ทำด้วยมือร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่ามีเครื่องจักรเข้ามาเกี่ยวข้องไหม
ก็คือในกระบวนการการเมนที่จะต้องมาช่วยครับ มีจักร มีจักรเข้ามาช่วย
อ๋อเย็บ
แต่ว่าในเรื่องของวัตถุดิบเนี่ยมือร้อยเปอร์เซ็นต์ครับมือร้อยเปอร์เซ็นต์
นะ อ่า มือร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็คือมีการตัดกรีดรีดต่อตากคือมือทั้งหมดครับ
เพราะ อืม เหรอ เอาอย่างนั้นถ้าสมมติรุ่นหนึ่งโมเดลหนึ่งเนี่ยใช้เวลาทำนานนะเฉลี่ย
ใช่ สิบหก process บ้านผมคืออุตสาหกรรมตุ๊กตา
คือ
คือมีจักรในชุมชนเนี่ยเยอะมาก ที่เขาเย็บตุ๊กตาส่งทั่วป้ระเทศ
โอ ส่งทั่วประเทศอ่า
ใช่ แล้วก็มีในยุคเนี้ยปิดตัวกันไปหมด
โอ้
แล้วก็ปล่อยเครื่องจักรตายไว้ในบ้านแต่ละหลังหลังหลังในชุมชน
เออ โอ้เสียดาย
เราก็ไปเลยรื้อความเชี่ยวชาญเนี้ยขึ้นมาแล้วก็เอาไปปรับ
ขึ้นมา
pattern เอาไปปรับรูปแบบ
อ่า
แล้วให้เขามาฝึกในเรื่องของการทำ
อืม อื
หนังตัวนี้ขึ้นมา เราก็เลยได้
ม อ่า
ฝีมือชุมชนจริงๆที่อยู่ในบ้านนะครับ
อ่า
เย็บตัวนี้ขึ้นมา
อ๋อ
แล้วก็เป็นการเพิ่มศักยภาพให้กับคนในชุมชนมีองค์ความรู้เพิ่มด้วยเป้าหมายในใจของผมคือ Icon of Siam ถ้านึกถึงประเทศไทยก็ต้องนึกถึงตานีไปด้วย
เยอะ อืม อืม ฮะ
ตานีไม่ได้มีแค่แฟชั่นกระเป๋า
ครับ
แต่ตานีกำลังเดินทางไปตอบโจทย์ปัจจัยสี่มันมีอะไรบ้าง
สวัสดีครับ BTimes กับผมบัญชา ชุมชัยเวทย์นะครับสามใบเนี่ยยังอยู่กับผมอยู่และคุณก๊อฟยังคุยกับผมต่อนะครับเพราะว่าในที่สุดเนี่ยนะครับแบรนด์ตานีนี้จะขึ้นไปเป็นไอคอนของสยามจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ใหม่ที่ถือว่าตอบโจทย์ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำที่สำคัญตลาดนี้อยู่ที่ตรงไหนเราจะคุยกับคุณก๊อฟต่อนะครับคุณก๊อฟครับผมชอบประโยคที่คุณก๊อฟพูดไงคือจะไปกลัวทำไมถ้ามันทำเงิน
ครับ ถูกครับ
ถูกไหม
ใช่
แล้วตอนนี้เราก็พิสูจน์แล้วว่ามันทำเงินได้
ใช่ครับ
ฮะถึงตอนนี้เนี่ยคุณก๊อฟเนี่ยนะฮะผลิตกระเป๋าออกมาโดยวัตโดยวัตถุดิบตัวเนี้ย
ครับผม
กี่กี่แบบกี่รุ่น
ตอนนี้มีอยู่ประมาณเกือบ สามสิบ เอส เค ยู
สามสิบ เอส เค ยู
ใน สี่ คอลเลคชัน
ไล่กันตั้งแต่กระเป๋าโทษมือถือคล้องนะฮะแบบ
ใช่ ของใช้ไลฟ์สไตล์มีทั้งหมดมีหมวก
ของใช้ไลฟ์สไตล์ทั้งหมดนี่คือ
มีอะไรทั้งหมดครับ
เอามีหมวกด้วย
มีด้วยครับ
อ๋อนี่คือ สามสิบ เอส เค ยู ในสี่คอลเลกชัน
ใช่ครับผม
สี่ คอลเลกชันเนี่ยหลักๆแต่ละคอลเลกชันนี่อะไรบ้างครับ
คอลเลคชันแรกคือเราพูดถึงเรื่องของไอ้ตัว Only ตานีครับ
อ่า
ตานี Only ครับ คือเรากำลังพูดถึงว่าต้นกล้วยหนึ่งต้นก็คือหนึ่งใบ
อืม
สำหรับคุณ
อ๋อ
คือเรากำลังพูดถึงเรื่องของต้นกล้วยให้ทุกคนเข้าใจไอ้ความเชื่ออันนี้แหละว่าเปลี่ยนจากกล้วยผีเป็นราชินีกล้วย
อ่า
เพราะนั้น
อืม
Only ตานีมันเลยเกิดขึ้นเพื่อจะสื่อสารให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็
อ่า
เห็นใจตานีเขาไม่ใช่ผีนั่นเองครับ
อ่าคอลเลกชันแรกอ่ะ
คอลเลคชันแรก ครับ คอลเลคชันที่สองเนี่ยเรามาพูดถึงในตัวของ
อืม
ซอฟต์พาวเวอร์แล้วครับ
ครับ
ก็คือจะเป็นเรื่องของฟิล์มที่ผมบอกก็คือชื่อของเขา
อ๋อ อ่า
เรามีพระเพื่อนพระแพงจันเจ้าพี่น้องกันพระฤทธิ์พระลออะไรเงี้ยครับมันก็จะเกิดเรื่องของเรื่องเล่าในเรื่องของฟิล์มออกมาครับแล้วก็คอลเลคชันที่สามเนี่ยจะเป็นในเรื่องของอาเซียน
อืม อ่า ผลิตพลออ่า ครับ อืม
Summit นั่นแหละครับผม
อ๋อ
แล้วก็เลยได้ co งานกับทางธนาคารต่างๆก็เลยกลายมาเป็นเรื่องของตัวนี้ครับผม
ครับ อืม อ๋อ
งานออกแบบดีไซน์ที่เราเริ่มจะ X กับไข่อะไรเงี้ยครับผม
อ่า เออ
แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือตัวนี้ครับผม
ฮะ
ที่เป็นปลาตะเพียนสารนี่แหละครับ
คอลเลกชันที่สี่
คอลเลคชันที่สี่ แล้วก็จะคลอดคอลเลคชันที่ห้า
อ๋อ ที่เป็นรูปช้างนี่
อันนี้คือช้างไทยครับ จริงผมทำการบ้านตัวนี้ประมาณห้าหก
อ๋อ
เดือนแล้วฮะที่กำลังจะสร้าง pattern แล้วก็คลี่คลายคำว่าช้างออกมาในรูปแบบของงานแฟชั่นโดยใช้วัตถุดิบตัวนี้
อ๋อ เพราะฉะนั้น สี่ห้า คอลเลกชันเนี่ยก็เท่ากับว่าคุณก็กำลังจับตลาดที่แยกกันเลย
แยกครับ
นะครับเช่นตลาดกับองค์กร
ครับผม
ใช่ไหม
ก็เป็น บี ทู จี
อ่า
แล้วก็ บี ทู ซี ที่ทำออนไลน์แล้วก็มีการแบบออกบูธครับ
อืม
บีทู
อ๋อ
บี นี่กำลังหาเพื่อนร่วมทางครับหรือหาคู่ให้กับตานีเป็นการ
ครับ
X กันครับ
แต่ละตลาดแข็งแรงมากน้อยแค่ไหนมีโอกาสสดใสแค่ไหน
ถ้าตลาดหรือหน้าตาของลูกค้าตานี
อืม
เราต้องบอกเลยว่าเป็นกลุ่มวีแกนกลุ่มวีแกนในในความหมายของผมคือบุคคลที่กำลังพูดถึงสิ่งแวดล้อมรักโลกเพราะว่าคำว่าหนังวีแกนมันคือหนังที่เราไม่ไปทำลายสิ่งแวดล้อมหรือไม่ไปเบียดเบียนอะไร
คือ ครับ อืม อ่าฮะ อ๋อ
คือหนึ่งเลยครับที่ผมสร้างตัวนี้มาแล้วมันตอบโจทย์ world เลยครับก็คือหนึ่งเป็นหนังที่ไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่เบียดเบียนสัตว์แล้วก็สิ่งแวดล้อมเนี่ยครับคือกลุ่มวีแกนที่เป็นลูกค้า
ครับ อืม โอ้โห กลุ่มวีแกน อืมอันนี้คือกลุ่มแรกนะ
ครับ ใช่ครับ
ครับต่อไป
กลุ่มที่สองนี้จะเป็นกลุ่มของอาองค์กรหน่วยงาน
อืม
ที่เป็นเอกชนนี่แหละครับ
ครับ
เขาจะต้องหาของขวัญของฝาก
ของพรีเมียม
พรีเมียมในแต่ละปีสิ้นปีเนี่ยจะต้องหาให้กับลูกค้าแหละ
อ่า ครับ อ๋อ
เราก็มีทีมครับ
อืม
เป็นการที่จะเอาคอนเซปต์ของเราไปนำเสนอ ในแต่ละองค์กร
ครับ
เพื่อให้ได้ออเดอร์มา
อ่าฮะ
หล่อเลี้ยงตัวแบรนด์แล้วก็ชุมชน
อืม ครับ
ครับ
กลุ่มที่เห็นต่อไป
ก็จะเป็นกลุ่มนักช็อปหรือกลุ่มแฟชั่นต่างๆถ้าเทียบหลักๆคือ
อ่า
บี ทู จี เนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมทำมานะครับเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็คือทำให้องค์กรเลย
อืมอืมฮะ
ครับแล้วก็ในส่วนของอ่าต่างประเทศนะครับอยู่ที่ประมาณ
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
นอกนั้นก็จะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นลูกค้าทั่วไป
เพราะแน่นอนครับถ้าถามตรงๆคุณก๊อฟเป็นนักออกแบบด้วยหรือเปล่า
ด้วยครับ ออกออกแบบจากข้างในฮะแต่ไม่มี
<laughs> จากข้างใน
pattern ใดๆทั้งสิ้นฮะ
เหรอครับ
เพราะว่าคอนเซปต์ของตานีเราอยากจะทำยังไงให้ความเชื่อไทยทันสมัยทุกกาลเวลาผมก็ไปหยิบในแต่ละมุม
อืม อืม ครับ โอ้โห โอ้
ที่มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปลาตะเพียนสาร
ครับ อ่า
อันนี้คือแรงบันดาลใจมาจากปลาตะเพียนสารที่มันเก็บเกี่ยวกล้วยเนี่ยในช่วงปลายฝนต้นหนาวที่มันจะให้สีขาวและในช่วงนั้นคือปลาวางไข่ข้าวออกรวงในน้ำมีปลาในนามีข้าวอะครับ
โอ้ อ่าคำพูดนี้อ่าอืม
ใช่เราก็เลยออกแบบอันนี้มาเพราะว่าปลาตะเพียนสารเนี่ย
อ่า
ความเชื่อไทยคือความอุดมสมบูรณ์
ใช่
ทำไมต้องเป็นสีเขียวอมแบบนี้อมเหลืองอมครีมอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ข้าวออกรวงปลาวางไข่
อืม อุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นคนถือก็ถือว่าเป็นสิริมงคล
โอ้ อืม
เพียบพร้อมด้วยโภคทรัพย์แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ทั้งหมด
อ่า กี่ปีครับที่เราสร้างขึ้นมาเป็นตลาดในขนาดนี้
ประมาณสิบห้าปีทั้งหมดถ้าจะเริ่มต้นมา
สิบห้าปี
ที่พูดถึงในเรื่องของการที่จะทำยังไงทำยังไง
เออ
กับไอ้ต้นกล้วยต้นนี้เป็นการเดินทางที่
อืม
คุ้มค่ามากครับ
ฮะ
การเดินทางนี้ต้องบอกว่าในช่วงที่เดินนี่คือมีอะไรให้เราได้ศึกษามีอะไรเซอร์ไพรส์เราอยู่ตลอดครับ
อืม มีล้มมีถอย
ผมบอกว่าเปิดข้างหลังมาก็เวอร์อะฮะ
<laughs> จริงๆทำพวกกระเป๋าเครื่องหนังเนี่ยนะฮะอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีหน้าร้าน
ใช่ครับ
มันต้องมีสาขาวันนี้เรามีอะไรยัง
หน้าร้านเคยมีแต่ณตอนนี้เราเข้าใจเขาว่าเขาเป็นนวัตกรรมใหม่ทุกคนไม่รู้ผมเคยวาง
อืม เออ
ห้างหลายๆห้างในกรุงเทพ
ครับ เป็นไง
ในเครือสยามพิวัตร
อ่า
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ทุกคนเดินเข้ามาหมดสนใจทั้งหมดครับแต่ว่าหยิบวางหยิบวางจนผมทำการวิเคราะห์ของผมคือเดินดูเขาว่าแล้วก็เดินเข้าไปถามว่า
เออ
ทำไมถึงไม่หยิบวางแล้วทำไมถึงไม่ซื้อแต่ทุกคนสนใจมากเลยนะครับเขาบอกว่า
เออ
ฉันนึกว่าเป็นหนังฉีดสี
<laughs> ดู
เป็นหนังที่ฉีดสี
โอ
หรือทำลายออกมาอะไรอ้ย่างเงี้ยครับซึ่งก็ทำโปสเตอร์
เลอ เออ
ว่าแล้วก็มีรูปกล้วยรูปอะไรเต็มไปหมดวิธีการทำคือเขาไม่ได้สนใจเรื่องนั้นเลยเขาดูที่ผลิตภัณฑ์ผมบอกว่าพฤติกรรมหน้าร้านตรงนั้นไม่ตอบโจทย์เราเลยดึงตานีกลับมาไว้ที่บ้านทั้งหมดใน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 โรงงาน
เอาเห็นเลยนะเออ เออ อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ที่ศูนย์ของเรานั่นแหละครับ
เออเออฮะ
เราก็ทำการสื่อสารใหม่
อ่า
ในช่องทางออนไลน์ทั้งหมดเพื่อให้ทุกคนเข้าใจก่อน
อ๋อ ครับ
ถึงจะเอาเขาไปวางไว้แต่ละจุดจุดได้
โอกาส ในการไปต่อ ของผลิตภัณฑ์ชุดนี้ภายใต้แบรนด์นี้
ครับ
มองไว้ยาวไกลแค่ไหนยังไง
ยาวเหมือนกันนะ
อ่าฮะ
ก็เขาไปได้หลายช่องทาง
อืม
ผม มีเป้าหมายในส่วนของในใจของผมคือ Icon of Siam
อืม ครับ
ก็คือหนึ่งในสัญลักษณ์ของประเทศไทย
อ่าฮะ
ถ้านึกถึงประเทศไทยก็ต้องนึกถึงตานีไปด้วย อันนี้คือหนึ่งเป้าหมาย
อืม
แล้วก็อีกเป้าหมายหนึ่งตานีไม่ได้มีแค่แฟชั่นกระเป๋า
อืม ครับ
แต่ตานีกำลังเดินทางไปตอบโจทย์ปัจจัยสี่มันมีอะไรบ้าง
อืม
ที่อยู่อาศัย
อืม
ก็สามารถทำวอลเปเปอร์ได้ ของตกแต่งได้
อืม อืม
หรือทำ ลามิเนตพื้นได้
อย่างนี้ก็ได้
ซึ่งในอยู่ในช่วงของการทดลองและวิจัยอยู่
อ๋อ
ครับ แล้วก็เครื่องนุ่งห่มทุกคนก็เคยได้ยินคำว่าผ้าใยกล้วย
อ่าใช่
คือทุกอย่างมันสามารถเดินทางมาได้ และก็ล่าสุดน้องใหม่นวัตกรรมก็คือนวัตกรรมตานีคัลเลอร์
เออ คือ
คือเอา waste หรือเศษเยื่อกล้วยใยกล้วยต่างๆที่เหลือในกระบวนการทำหนัง
อืม อ่าฮะ
ครับ เอาไปทำเป็นนวัตกรรมสีพิมพ์
อ๋อ
paint วาด เพราะว่าเราได้คุณสมบัติของตานีหรือน้ำยางกล้วยทุกสายพันธุ์ติดเสื้อคือซักไม่ออก
อ๋อ โอ้ โอ้
เราเอาคุณสมบัติอันนั้นมาทำเป็นสีพิมพ์
โอ้
paint วาด
เหรอ
ซึ่งตอนนี้คลอดออกมาแล้ว
คลอดมาแล้วด้วย
แล้วก็กำลังจะทำเป็นแฟชั่นเสื้อผ้าออกมา แล้วก็เอามาใช้ใน
อืม
ในส่วนของตัวกระเป๋าด้วย
โอ
ครับ
้
บอกว่าตานีตอบโจทย์ไปสี่ครับ
โอ้ครับจริงๆถ้าจะพูดไปย้อนกลับไปในแง่ของทฤษฎีนิดหนึ่งนะฮะมันก็คือเป็นธุรกิจที่เข้าไปเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของ BCG
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
BCG ครับ
อันนั้นคือหลักทฤษฎีเลยแหละ
ใช่ครับ
นะ
แล้วก็ก้าวไปสู่ตัว Sustainable Development นั่นแหละครับ
อื
ว่าสิบเจ็ด
ม
ตัวที่วัดเรา
อืม
ตอบโจทย์ในข้อ สิบเจ็ด นั้นนะมีอะไรบ้าง
ซึ่งอันนี้ก็จะหมายถึงว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นไปตอบโจทย์ อี เอส จี อีกต่างหาก
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
หนึ่งเลยบ้านผมก็คือไม่ต้องไปขายแรงงานต่างประเทศ แล้วก็ไม่ต้องไปขายงานต่างจังหวัด อยู่ที่บ้าน
อ่า
อยู่ท้องถิ่น อยู่กับครอบครัว
ใช่
ก็คือเป็นการ ทำให้ไม่อดอยากแหละก็คือตอบข้อที่หนึ่งแหละ
อ่า อ่าฮะ
อันนี้แล้วก็ในส่วนของการกระจายรายได้อีกล่ะ
ครับ
แล้วก็เพิ่มศักยภาพองค์ความรู้อีกล่ะก็คือข้อที่สี่เรื่องของเท่าเทียมในการศึกษาแต่ศึกษาเราไม่จำเป็นต้องอยู่ในรั้วมหาลัย
อืม ครับ อืม
ศึกษาเรื่องของประสบการณ์แล้วอาชีพมันก็ได้เหมือนกัน
โอ
อย่างเงี้ยครับแล้วสุด้ท้ายข้อสิบหกอีกมันก็ตอบในเรื่องของอ่าความ balance หรือความสมดุลของธรรมชาติที่เราไม่ได้ไปรบกวนหรือไปสร้างหรือเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม
อืม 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 ครับ อื
มันก็คือ BCG นั่นแหละครับ
ม ครับเหลือเชื่อจริงๆนะฮะว่าการเดินทางของคุณก๊อฟสิบห้า ปีเนี่ยคือมันมันมีข้อจำกัดท้าทายอย่างที่ผมบอกไป แต่ว่ามันกำลังตอบโจทย์ทั้งอี
ครับ
เอส จี BCG โมเดลขึ้นมาขณะนี้นะครับ
ใช่ครับ